โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะไปดูปลากัดที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ทุกคนว่ามันยังจะอยู่ดีหรือเปล่าแล้วก็มันจะเป็นยังไงนะพอดีเลยวันนี้เนี่ยผมได้ทำการถ่ายน้ำอยู่พอดีนะแต่ก็ยังถ่ายไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตปลากัดที่เราเพาะไว้ด้วยนะทุกคนไป เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับทุกคนนี่คือปลากัดที่ผมกำลังเลี้ยงไว้นะนี่แต่อันนี้ยังไม่หมดนะครับเหลืออีกประมาณสองตัวได้นะอยู่ข้างนอกนี่คือผมแยกมาจากแก้วเก่านะทุกคนนะใส่แก้วใหม่สลับกันแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแก้วเก่ามาล้างแล้วก็เอาไว้ใช้ต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆเลยว่ามีตัวอะไรบ้างโอ้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปเอาตัวที่เหลือมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะได้เคลียร์คลิปเดียวเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับไป
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับผมมาเราเรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะอ่าตอนนี้ก็จะเป็นปลากัดสิบยี่สิบบาทนะทุกคนนะอันนี้ผมก็ลองเอามาเพาะเล่นๆดูนะครับทุกคนนะตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะนี่อ่า มาดูตัวที่สองกันเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นตัวเมียเหมือนกันนะครับทุกคน นี่เป็นราประกาศราคาถูกเหมือนกันนะครับนี่อ่ะอันนี้ก็เอามาเพาะเล่นเหมือนกันเพาะคอกที่สองนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะมาตัวที่สามครับผมตัวที่สามนี่ก็จะเป็นปลากัดป่านะครับทุกคนนะเป็นปลากัดป่าที่ผมไปช้อนมานะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับอ่าแต่ผมยังไม่ได้ทำฟอร์มทำอะไรนะ นะสำหรับตัวนี้ก็ทำฟอร์มปุ๊บก็สวยพอสมควรเลยมาตัวที่สี่ครับผม นี่อันนี้จะเป็นปลากัดจีนนะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ อ่าปลากัดจีนทองนะนี่สวยงามเลยอันนี้ก็สุ่มมานะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะมาครับตัวที่ห้าครับผมมาดูตัวที่ห้ากันนี่เป็นปลากัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮาร์ปหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตัวตัวผู้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับปลากัดจีนนะครับหางยาวๆนะอันนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน โอ้ว คือตอนนี้นี่ผมกำลังถ่ายในห้องน้ำนะทุกคนแล้วก็มันก็ที่ไว้ปลากัดของผมนี่มันก็ใกล้ห้องน้ำนะครับอ่าผมก็เลยมาถ่ายในห้องน้ำแม่งเลยนะโอเคครับมาตัวที่หกตัวที่หกเรามาดูกันอ่าตัวที่หกนี่เป็นปลากัดป่านะทุกคนนะถ้าดูไม่ผิดผมน่าจะมันน่าจะเป็นตัวเมียได้นะนี่ อ่ะ what นี่นะครับอ่าเดี๋ยวยังไม่ได้ทำฟอร์มมาเก็บไว้ก่อน <laughs> คนมาดูตัวที่เจ็ดกันนะ โอ้ ตัวนี้จะเป็นนีโม่นะทุกคนนีโม่นะตัวนี้ก็นี่เลยน่ารักน่ารักตะปูตะปีนะครับทุกคนนะ อ่านีโม่นีโม่ลายธงชาตินะโอเคมาตัวที่แปดเลยนี่ตัวที่แปดครับทุกคนอันนี้จะเป็นปลากัดป่านะครับทุกคนนี่โอ้โห เป็นปลากัดป่าที่ผมไปช้อนนะครับอ่าถ้าใครอยากไปดูคลิปก็กลับไปดูได้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับมาดูตัวที่เก้าครับผมนี่นี่เป็นตัวที่เก้าคล้ายกับปลากัดป่านะแต่ว่ามันไม่ไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นลูกพันธุ์ผสมเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะดู คล้ายๆนะครับอ่าสวยดีสวยดี นี่ดูดิดูสีดิ สวยนะครับมาตัวถัดไปครับทุกคนนี่ ปลากัดใสๆครับทุกคนอ่าใสๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันเท่ดีเว้ยผมเลยซื้อมาสวยๆแล้วใสๆนะสำหรับคนอื่นผมคิดว่าเออมันไม่น่าจะสวยอะไรหรอกนะแต่ว่าผมก็เออมันเท่ดีว่ะ แต่เดี๋ยวเรามาลองเพาะๆเล่นๆดูนะครับทุกคนโอเคมาตัวต่อไปครับทุกคนนี่อันนี้นะครับน่าจะเป็นปลากัดหม้อครับทุกคนนี่ปลากัดหม้อตัวเบิ่มๆไปเลยนะครับผมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับในบ่อที่สองเนาะโอเคพ่อพันธุ์ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวต่อไปครับทุกคนตัวต่อไปก็เช่นเคยนะครับปลากัดหม้อเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นปลากัดหม้อแดงนะนี่ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆโอ้โหเพิ่งกินแบบกินจุๆเลยเนี่ยโอ้ แต่ก็กลัวท้องอืดเหมือนกันนะครับ นะให้เยอะเกินไปไม่ดีนะครับเดี๋ยวท้องอืดตายตัวต่อไปครับทุกคน นี่อันนี้จะเป็นฮาร์ปหรือเปล่านะครับนะ โอ้โหรู้สึกว่าหางรู้สึกจะเปื่อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นปลากัดแก่นะครับโอเคดำๆมืดๆเท่นะครับเหมือน Super Black เลยอ่า น่าจะยังเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่มั้งโอเคมาดูตัวต่อไปครับทุกคนนี่ตัวนี้ก็อยู่กันมานานนะครับอ่าน่าจะเป็นฮาร์ปเหมือนกัน นี่โอ้โห สวยๆนะสวยหรือเปล่าแก่แล้วอ่ะมาดูตัวต่อไปครับ นี่อันนี้จะเป็นปลากัดป่าแล้วทุกคนนี่ว้าวปลากัดป่าที่ผมไปช้อนมาอีกตัวหนึ่งนะสีก็ยังไม่ออกนะครับอ่า มาดูตัวสุดท้ายครับทุกคนตัวสุดท้ายจะเป็น Super Red นะครับนี่อ่าหลังจากที่เหงือกแตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้หมักไม่ได้ทำฟอร์มอะไรนะครับนี่โอ้โห ดูดิ อ่าเดี๋ยวผมจะทำน้ำหมักแล้วก็เดี๋ยวจะลองหมักปลาดูนะครับอ่าเผื่อมันจะสวยงามนะนี่คือผมเหลือน้ำไว้นิดนึงนะครับอ่าสำหรับการ ถ่ายน้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปจัดวางดูนะทุกคนว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะไป
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมไปตลาดมานะครับเมื่อกี้นี้แล้วผมก็ได้ปลากัดมาเพิ่มอีกสองตัวถ้าใครอยากจะได้ต่อแล้วก็เดี๋ยวก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจะขายให้โอเคสำหรับสองตัวที่ผมได้มาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนี่จะเป็นปลากัดที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยเราจะให้ดูนี่ตัวแรกเห็นไหมโอ้สวยๆอยู่นะแต่ว่ามันก็น่าจะแก่อยู่นะครับนิดนึง
แมวหมาเพิ่งช่วยไหม
อ่า อืม แมวหิวนะโอ้ดูดิสวยอยู่นะ
กินได้ไหม
อ่าใช้ได้เลยนะถ้าเอาไปใส่แบบตู้นะจัดตู้แบบตู้เล็กๆอ่ะเออสวยสวยอ่ะตัวที่สองครับตัวที่สองจะเป็นอะไรนะนี่ ก็เป็นธรรมดาครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันสวยดีนะมันแปลกดีนะเพราะว่ากระโดงหางของมันนี่มันแยกนะ นี่เห็นปะ
เหมือนนางเงือก
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ได้ยินไหม อ่ะ
แมวเปล่า
แมวอะไรจะไปอยู่บนดาดฟ้า
ดฟ้าอะไรใต้หลังคา
แมวยังมองตัวนี้นี่มันมีความพิเศษตรงที่ว่ากระโดงหลังของมันเนี่ยมันมันแยกเว้ยเห็นปะ เฮ้ยโคตรเท่อะดูดิ เฮ้ยเวอร์ตัวพิเศษครับทุกคนนี่อาจจะเป็นความผิดปกติหรือว่าธรรมดาหรือเปล่าแต่มันก็สวยนะดูดิ อ่านี่ตัวนี้ก็สวยเว้ย นี่ดูดิอุ้ยแล้วผมก็ซื้อนี่มาด้วยอ่าผงพิเศษผงพิเศษแต่เขาก็ไม่ได้จ่ายหรอกนะอะไรเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายนะมันจะเป็นเอ่อลูกไรอบแห้งนะทุกคนอ่าผมจะเอามาผมจะเอามาลองให้ปลากัดน้อยของผมเนี่ยกินดูนะครับอ่าที่แรกผมจะสั่งมันแบบ ไรแดงมานะครับแต่ว่าเออผมลองให้มันกินอันนี้ดีกว่านะเผื่อมันจะกินกินมันเหมือนแบบเป็นไรเหรอวะ
ก็เอาหัวอาหารมาบดแห้งหรือเปล่า
เออเหมือนนะดูดิเดี๋ยวลองลองใช้ดูครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูปลากัดที่เราถ่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ามันเป็นยังไงแล้วมันจะสวยหรือเปล่าปะ Let's go โอเคครับทุกคนนี่ก็คือปลากัดทั้งหมดที่ผมถ่ายน้ำนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าปลากัดตอนนี้เนี่ยผมมีเท่าไหร่บ้างนะครับนี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับโหถ่ายน้ำแล้วก็รู้สึกว่ามันจะ สะอาดขึ้นนะหลังจากที่มันแบลๆแบบนี้ เออ แบบนี้มันไม่ใช่น้ำดำนะแต่ว่ามันตะไคร่มันเกาะเฉยๆ เออนี่เดี๋ยวน้ำพวกนี้ก็จะเอาไปทิ้งนะครับอ่าแล้วก็จะขัดไว้ผมจะเอาใบหูกวางนะครับนี่ ใบหูกวาง ผมจะใส่ใบหูกวางนะครับอ่าเพื่อทำการหมักนะครับปลากัดและผมก็จะทำแบบเป็นน้ำหมักด้วยนะครับอ่าถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน <laughs> โอเคครับทุกคนไปโอเคเดี๋ยวผมจะเอาใบหูกวางใส่เลยนะครับผมไป Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ใส่ใบหูกวางเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ว้าวเดี๋ยวเราไปดูลูกปลากัดที่ผมเพาะไว้ดีกว่านะครับทุกคนว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไรอะไรนะเขาเรียกว่าไรแดงไรแดงบดไปลองให้ดูนะครับทุกคนว่ามันจะกินหรือเปล่านะไปโอ้ มันตายหมดเลยอ่ะทุกคนดูดิ แล้วตัวกำลังใหญ่เลยดูดิโอ้ โอ้โหหมด หมดครับเมื่อวานแดดร้อนด้วยผมลืมเอาเข้าร่มนะฮะโอ้เรียบร้อยฮะ วันนี้ก็น่าจะหมดเหมือนกันโอ้ย สาเพาะมาถูก เสียดายปะ